สวัสดีครับ สาครซาวด์ครับพี่น้อง ขี่รถไกลมาครับพี่น้อง ว่าสิไปเอาเนื้อมาก้อยครับ มาพ้ออีแม่แน่ กำลังเกี่ยวหญ้าครับนี่
ตัวเดียวใครอยู่เจ้า
ออกมาสวยๆ ดอกเราก็ได้เนาะ สวยจิแล้ว ธุระครับ วัดป่าศรีลำดวนครับพี่น้อง ไปจังหันครับ ซุมื้อครับ
แถว
ออกมาก็ทั้งถึงงัวครับพี่น้อง ทั้งผู้ป่วยครับ หลายอย่างเราก็ได้เนาะ ก็รู้ตนซาดครับพี่น้อง เกี่ยวหญ้าครับ ก่อนจะไปหางัวครับนี่ หญ้าก็หญ้าป่าอ้อยนะครับเนี่ย บ่เอาจังซี่ก็บ่มีหม่องเอาครับพี่น้อง หญ้าก็ได้เนาะ แต่ป่าอ้อย งัวก็เสี่ยงครับ กินไปก็ได้ นี่ครับ ทาง พุ้นเพิ่นยังสิเกี่ยวใส่อีกอยู่เลยครับนี่ อันว่า ยังคาน้ำอยู่ครับพี่น้อง น้ำก็น้ำหญ้าอ้อยอย่างดีครับ เอาลงยาย ลองเบิ่ง ผมบ่กล้าลงนะครับพี่น้อง เกิบบูทก็บ่มีเนาะ ย้านยาครับ กินหยังก็ยากครับ ซุมื้อนี้บ้านเฮา เดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่ป่าอ้อยครับ จังซี่แหละครับนี่ นี่ครับ บ่แม่นใกล้ๆ เด้อครับ หนทางนี่ ซั่วสิฮอดครับ ไกลเติบอยู่เด้อครับ แต่ว่าบวกนี่มันก็เลิกกว่าหมู่เนาะ บวกนี่น้ำหลายกว่าหมู่ครับ ก็ไปทางหน้าอีกจักหน่อยก็สิมีบวกแหน่ ก็มีหญ้าแหน่ ก็ไคแหน่ครับ เนี่ย ตรงนี้ละมันหนักครับ เฮาก็ดึงเนาะ สู้ชีวิตครับ เฮาครับ บ่สู้ก็บ่ได้ครับ ต้องเฮ็ดครับ ชีวิตบ้านเฮาเนาะ ผมบ่ได้มาทางนี้โดนแล้วครับพี่น้อง มันน้ำขังช่วงนี้หน้าฝนครับ ไปยากมายาก ยายแน่เพิ่นก็ต้องผ่านซุมื้อแล้วครับนี่ ไปทางวัดก็บ่ได้เนาะ มันก็จื้นคือกันครับ มีแต่ทางนี้ล่ะ งัวเราผูกอยู่นาผมครับพี่น้อง ยายแน่กระดูกเหล็ก สู้ชีวิตครับพี่น้อง ป้าผมนี่แหละครับ ว่าเอางัวผูกไว้นาครับ นาผมครับ หาหญ้ากว่าสิมากะ
โอ้ ส่วนอยู่ฮอดพุ้นน่ะ
4 โมงเช้า เที่ยงครับ ลางเทื่อ 5 โมงบ่าย แล้วแต่ครับ
โอ้ เจ้า
ไปวัดศรีลำดวนมากะ มาหาผู้ป่วยอยู่เฮือนครับ กว่าสิฮอดเนาะ ครับผม ฝากไว้ครับผม